จากที่เราปั้มกันอยู่นานสุดท้ายต้องเปิดนะครับเพราะว่า นี่เดือยตัวนี้มันชนกันไปชนกันมาไม่เข้าสักทีไปทำมาเจอปัญหาไปเรื่อยสรุปแล้วถอดล้อ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน การเปลี่ยนซีลล้อนะครับเพราะว่าซีลเก่ามันรั่ว มันแตกนะครับนี่ตัวเก่ามันนะฮะ คราวนี้ ปัญหาของรถนอกก็คือ อะไรต้องเทียบเอานะครับ ไปซื้อมาในเมืองเมื่อกี้ ปัญหาคือใส่ไม่ได้ <laughs> มันคับนะครับ ติดบ่า ไม่รู้จะแก้ไงครับพอมีวิธีก็บอกด้วยแล้วกันนะครับหรือว่ามันมีอะไรที่ ตรงเบอร์ก็บอกกันด้วยนะครับประเด็นคือตรงนี้ ใส่เข้าไปในแกนเพลานี้นะครับ ใส่ให้ดู นี่ ปึ๊บ ลงไม่สุดนะครับ ติดบ่า ตัวนี้นะครับ เบอร์ไม่ได้ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่เข้าเบ้าด้วย ตัวนอก ก็ใหญ่กว่านะครับ เป็นเบอร์เทียบ ตัดสินใจอยู่ว่าจะกึ่งเพลาหรือว่าจะ ไปหาตัวนี้ใหม่นะฮะ ใครพอมีวิธีก็แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ ถอดออกมาแล้ว เราเปลี่ยนหางผานไถใหม่เปลี่ยนผานใหม่เนาะ ตัวนี้ใหม่นะครับลงทุนหมดไปเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนผานใหม่ ก็สรุปแล้วไปจบที่โรงกลึงนะไปปรึกษา ช่างกลึงว่าจะกลึง ตัวบูทหรือว่าจะกลึงเพลานะครับ ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับงาน ซื้อของเก่ามาซ่อมเนาะ ไม่รู้คุ้มหรือไม่คุ้มแต่ว่าหมดไปเยอะแล้ว <laughs> ซื้อมาหลายตัวตัวนี้ มีตัวดึงผาน ซื้อตัวนี้มาใหม่นะ ไปไหนแล้วล่ะ มาอยู่แถวนี้แหละ นี่ไปซื้อตัวนี้มาใหม่ ก็ยังเหลืออีกหลายอย่าง ค่อยๆทำไปนะครับ มีงบก็ค่อยๆทำไป
จะไปซื้อไหนอ่ะตอนนี้ กำหมกสัง
เสียเบียร์เด้เนี่ย
ได้ว่าตะวันใส่ได้
80
สรุปปรึกษาช่างแล้วช่างบอกกลึงไม่ได้นะครับไปซื้อตรงเบอร์อย่างเดียวชี้เป้าร้านให้แล้ว
ร้านกินดา
ข้ามไปอีกอำเภอหนึ่งครับ เบอร์ไม่ตรง มันเป็นเบอร์อย่างก็55 55 70ป่ะ
ไม่บอกว่า
สวัสดีครับวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับซีลที่เป็นตัวปัญหาของเรานะครับสรุปแล้วไปสั่งให้ร้านสั่ง Lazada มาให้ รออะไรอยู่ 2-3 วันแล้วก็ไปให้ร้านกึ่งอัดให้นะครับ ตัวนี้จบแล้ววันนี้ก็จะประกอบกำลังตัดประกินอยู่ ซีลอย่างที่บอกนะครับมันต้องใช้เฉพาะของมัน ต้องไปหาเบอร์ที่มันตรงนะครับแล้วก็อัด มันจะได้ไม่รั่ว
ไอ้
แม่นแท้
ก็จากที่เราปั้มกันอยู่นานสุดท้ายต้องเปิดนะครับเพราะว่า นี่เดือยตัวนี้มันชนกันไปชนกันมาไม่เข้าสักที นะเป็นเฟืองตัวนี้นะครับจากที่ใส่เพลา จากเรื่องเล็กๆกลายเป็นต้องถอดหมด ดีเหมือนกันจะได้ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ โอเคครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราใส่เพลาเข้ามาแล้วนะครับมันจะต้องเข้ากับเฟืองนี้แล้วก็ตัวกันฟรีตัวนี้นะครับ อัดเข้าไปเรียบร้อยตัวนี้ไขแน่นแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีก็ ซ่อมใหม่ถ้ามีก็น่าจะมีแหวนตัวนี้ที่มันหลุดออกมาเนาะมันจะมีแหวนเหมือนกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้ครับ เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตอนไหนมาหาเจอตอนใส่เข้าไปแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ใส่ล้อเรียบร้อยนะครับใส่เบรกก็จะเหลือผานนะครับกับ เล็กๆน้อยๆลืมถ่ายไว้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวคงได้ลองกันนะครับวันนี้ ของมันตัวนี้ ทำไปทำมาเจอปัญหาไปเรื่อยสรุปแล้วถอดล้อแล้วก็มาใส่ตัว นี้ก่อนนะครับ
หูขาด หูขาด
หูดึง
หูยันข้าง
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนั้นที่เราถ่ายคลิปไว้แล้วว่าแบตหมดก่อน บูทตัวอยู่ในนี้มันแตกนะครับเอาไปอัดใหม่สรุปแล้วได้ถอดฝาไปให้ร้านกึ่งทำให้นะครับแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาคือ เดือยเข้าไม่สนิทว่าจะ กลับไปตอกใส่นะครับก็ไถเกือบเสร็จแล้วล่ะ ได้ งานหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวพอดีมีปัญหาที่หู ตัวนี้ฉีกนะครับหูตัวดึงผานฉีก สรุปแล้วก็คือใช้ได้นะครับก็ขออย่าให้มีปัญหาอะไรอีกจากที่ซ่อมมาทั้งหมดนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันเดี๋ยวก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีโครงการทำอะไรกันต่อนะครับสำหรับรถไถ อะไรนะ มิซูล่า ใช่ไหมลืมชื่อละขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับถือว่าใช้ได้นะ ดีกว่ารถไถเดินตามหน่อยนึง วันนี้ก็ได้ไล่นี้พอดีนะครับ นี่ น้องโจไถไปแล้ว นี่นะครับผลงานที่ได้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้ารถไถมือสองไม่รู้มือสองหรือมือแปด